คณะกรรมการสอบสวน ลงโทษในความผิดวินัยอย่างไม่ร้ายแรงแต่อย่างใด พูดง่ายๆครับถึงแม้ว่าจะมองเห็นนะครับว่าโอ้โหข้อเท็จจริงที่ฟังมาแล้วเนี่ย ไม่เห็นด้วยกับคณะกรรมการนะ ทางวินัยนะสอบวินัยเอ้ยมันไม่ได้มันไม่ผิดร้ายแรงเนี่ย ก็อยากจะมีความเห็นทำความเห็นได้ไหมทำความเห็นได้แต่ความเห็นท่านนั้น จะไม่ผูกพันจะจะไม่ เข้าไป มีผลต่อการใช้ดุลพินิจแต่ ถามว่ากรรมการสามารถทำความเห็นแนบท้ายได้หรือไม่ ไม่มีกฎหมายห้าม ความเห็นของผมนะฮะในฐานะของกฎหมายปกครองเนี่ยเพราะว่าความเห็นเหล่านี้สามารถที่จะแนบอยู่ในสำนวนได้เพราะมันเป็นความเห็นทางอิสระ ของคณะกรรมการชุดนี้นะครับก็มีประสบการณ์ในการทำงานมีประสบการณ์นะครับระดับรองหัวหน้าหน่วย นะพิจารณาแล้วเอ้ยเรื่องนี้ มันไม่น่าจะเป็นวินัยร้ายแรงนะแต่ นะฮะด้วยกฎหมายปิดปากว่าท่านมีหน้าที่พิจารณาโทษอย่างเดียว ว่าจะลงโทษปลดหรือไล่ แต่ถ้าท่านมีความเห็นว่าเฮ้ยมันมันน่าจะไม่ผิดวินัยร้ายแรงนะ นะก็ทำเป็นข้อสงวนหรือทำบันทึกเพิ่มเติมของคณะกรรมการเสนอแนบไปในสำนวนได้เพราะอย่างน้อยจะถูกหยิบไปใช้ในการต่อสู้หรือในการ พิจารณาของกพคตร นะครับด้วยประสบการณ์ ด้วยสถานะ การเรียนรู้ หรือผ่านงานมาเยอะเนี่ย ผู้บังคับบัญชาระดับรองหัวหน้าหน่วยนะย่อมมีประสบการณ์มีความรู้ด้านกฎหมาย ผ่านโลก ผ่านร้อนผ่านหนาว มาเยอะดังนั้นเรื่องแบบนี้ไม่ควรปิดกั้น ถึงแม้กฎหมายจะล็อกว่าให้พิจารณาแค่ลงโทษ แต่ความเห็นว่าถ้าไม่ผิดวินัยร้ายแรง สามารถ ทำข้อสงวนได้ไหมข้อสังเกตได้ไหม ทำได้ ในฐานะของนักกฎหมายปกครอง ทำได้ แต่จะไม่ผูกมัดต่อผู้สั่งแต่งตั้งครับ ครับกลับมานะฮะในตอนที่สอง เหนื่อยนิดหน่อยนะเพราะว่า พอเป็นเวลาคุยแล้วเนี่ยมันลืมตัว <laughs> เวลาจัดรายการแล้วเนี่ยนะ มันลืมตัวนะครับไปใส่ accent ไปเน้นเสียง ทั้งที่สุขภาพเสียงเนี่ยยังไม่ค่อยดี นะก็เลย พักเบรก นะครับเติมน้ำร้อนไปหน่อยนะเติมน้ำอุ่นมันนะ อ่ะ มาประเด็นที่สองของ เอ่อความเห็นของอนุกตรกฎหมาย ประเด็นที่สองนะฮะเขาบอกว่า คณะกรรมการเสนอแนะนะครับมีอำนาจในการเสนอแนะผู้สั่งแต่งตั้ง นะครับ หรือ สั่งคณะกรรมการสอบสวนดำเนินการอื่นๆนอกจาก การเสนอแนะเสนอแนะลงโทษ นะเช่น ให้ยุติเรื่อง หรือเสนอแนะให้สอบเพิ่มเติม หรือ ดำเนินการเพิ่มเติมเพื่อให้สำนวนการสอบสวนครบถ้วนสมบูรณ์ได้หรือไม่ อ่าอันนี้ประเด็นงอกละ นะ คณะกรรมการเห็นว่า เดิมพรบตำรวจปีสี่เจ็ดเนี่ย ในมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบวรรคสองนั้น กำหนดว่าการพิจารณาสั่งลงโทษของผู้มีอำนาจตามมาตราที่เจ็ดสิบสองอันนี้กฎหมายเก่านะ ให้ผู้มีอำนาจดังกล่าวตั้งคณะกรรมการขึ้นมาพิจารณาการกรองเสนอ นะครับและ กฎกตรว่าด้วยการว่าด้วยคณะกรรมการพิจารณาการกรองนะครับในข้อห้าวรรคสอง กำหนดว่าในกรณีที่คณะกรรมการตามวรรคหนึ่ง สั่งสอบเพิ่มเติม มีให้นับระยะเวลาในการดำเนินการสอบเพิ่มเติมเป็น ระยะเวลาตามวรรคหนึ่งใช่ไหม แปลว่า กฎกตรปี สี่เจ็ด ให้อำนาจ คณะกรรมการ นะสอบเพิ่มเติมได้ ฉบับเก่านะ ครับจากปีสี่เจ็ดนะพรบตำรวจปีสี่เจ็ด จะเห็นได้ว่าอันนี้ความเห็นคณะกรรมการนะ มาตราเก้าสิบวรรคสองของพรบตำรวจปีสี่เจ็ดเนี่ยกำหนดให้คณะกรรมการมีอำนาจในการพิจารณา การกรองเสนอ โดยไม่ได้กำหนดขอบอำนาจว่าการกลั่นกรองในเรื่องใดบ้าง คณะกรรมการจึงมีอำนาจในการกลั่นกรองสำนวนสอบสวนทางวินัย และมีความเห็นต่อผู้มีอำนาจในเรื่องการลงโทษ นะครับสถานโทษ รวมถึงการสอบเพิ่มเติมด้วยทั้งนี้ไม่ผูกพัน ต่อผู้มีอำนาจ จะต้องดำเนินการตามความเห็นของคณะกรรมการกลั่นกรอง ก็หมายความว่า ปีสี่เจ็ดให้อำนาจ สอบเพิ่มก็ได้ นะสอบเพิ่มได้ แต่ทีนี้เมื่อมาพิจารณา กฎหมายปีหกห้าพรบตำรวจปีหกห้าในมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบห้าวรรคสอง นะ กำหนดให้ผู้มีอำนาจตามมาตราหนึ่งร้อยห้า ตั้งคณะกรรมการพิจารณาเพื่อเสนอว่าจะลงโทษลงโทษสถานใด หมายความว่าสโคปของท่านนั้นพิจารณาลงโทษเท่านั้น มิให้พิไม่ได้กำหนดในเนื้อหาของสำนวน นะและต้องพิจารณาการเสนอแนะภายในสามสิบวันนับแต่ที่วันที่ได้รับสำนวนสอบสวนจากผู้บังคับบัญชา เห็นไหม ชัดเจนระบุไว้ว่า นะคุณมีอำนาจแค่เสนอแนะว่าจะลงโทษสถานใดเท่านั้น และในมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า และในมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้ากำหนดว่าในระหว่างที่ นะฮะยังไม่ได้ตรากฎกตร นะครับให้นำกฎฉบับเก่า นะฉบับปีสี่เจ็ดนะฮะมาใช้ก่อน แต่ทางนี้ต้องไม่ขัดหรือแย้ง นะต่อพรบตำรวจปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนั้นเมื่อมาตราที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าของพรบตำรวจปีหกห้า กำหนดขอบเขตอำนาจและหน้าที่ของคณะคณะกรรมการไว้ เพียงแค่จะลงโทษสถานใดเท่านั้น และกำหนดระยะเวลา นะครับ แค่สามสิบวันไม่มีอำนาจในการที่จะขอขยายได้ คือสามสิบวันนะฮะคนไม่มีอำนาจที่จะไปขอขยายได้อีกสามสิบ สามสิบไม่ได้ นะ และไม่มีอำนาจใดๆนะครับเกินกว่าที่กฎหมายให้อำนาจไว้ นะครับดังนั้น คณะกรรมการ เสนอแนะ จึงมีหน้าที่เพียงแค่ว่า จะพิจารณาเสนอว่าจะลงโทษ ในความผิดวินัยร้ายแรงเนี่ย นะครับ อย่างไร เท่านั้น ซึ่ง โทษก็มีปลดกับไล่ นะ แต่ในเมื่อพิจารณาคุณงามความดีอะไรแล้วถ้าเสนอแนะได้นะ นะครับอย่างเช่น คณะกรรมการสอบวินัยเสนอให้ไล่ออก แต่คณะกรรมการกลั่นกรองเสนอแนะเห็นว่า เอ้ยหนักไปมั้ง นะฮะเพราะว่าเขาทำงานมาตั้ง ยี่สิบสามสิบ ปีเนี่ยเขาจะไม่มีความดีความงามเลยเหรอ นะครับก็เห็นควรนะครับพิจารณา ลด โทษนะฮะจากไล่ออกเป็นปลดออก ก็เสนอความเห็นไปที่ใครครับทางด้านของ ผู้สั่งแต่งตั้งได้ นะฮะดังนั้น คณะกรรมการ มีอำนาจเพียงแค่ว่า พิจารณาเรื่องของความเหมาะสมของโทษเท่านั้น โอเคอันนี้เห็นด้วยนะครับเพราะว่า บทบัญญัติเขียนไว้ชัดเจนนะครับว่ามีอำนาจแค่นี้ก็ต้องแค่นี้ จะไปมากกว่าอย่างอื่นไม่ได้ ก็เดี๋ยวจะเป็นการทำเกินอำนาจของตัวเองที่ที่กฎหมายกำหนดไว้ให้ กฎหมายมหาชน กฎหมายปกครองเป็นหนึ่งของมหาชน ถ้าไม่มีกฎหมายบัญญัติให้ ทำไม่ได้ ถ้าไม่มีกฎหมายบัญญัติให้ทำนะ คุณจะทำไม่ได้ นะ ฉันใดก็ฉันนั้น ถ้าเขากำหนดให้คุณทำได้แค่ไหน คุณก็ทำได้แค่นั้น อย่าไปทำเกินขอบเขตอำนาจตัวเองไม่ได้เป็นเรื่องของการใช้อำนาจตามอำเภอใจ เกินกว่าที่ขอบเขตกฎหมายให้ก็เป็นความผิดเรื่องของหนึ่งห้าเจ็ดได้ อ่ะผ่านไปนะครับเรื่องประเด็นที่สองนะ เอา เดี๋ยวพักสักครู่ นะฮะ เอ่อเรื่องนี้อาจจะมีทั้งสามคลิปนะผมดูแล้วนะ ประเด็นค่อนข้างเยอะ แต่พยายามที่จะ ให้เหลือแค่สองคลิป จะได้ไม่ ไม่เบื่อกันไปนะครับอาจารย์คุยโอ้โห พาผมไว้ในไปว่ายน้ำในทะเล <laughs> ตั้ง ตั้งนานนะเนื้อหาสาระมีแค่นี้เหรอยังใจเย็นดิอ่ะเดี๋ยวสักครู่กลับมาฮะ ครับกลับมาในตอนที่สามนะฮะก็เช่นเดิมนะครับฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องนิติกรสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ด้วยนะครับเพราะว่า ก็เป็นอีกอินฟลูเอนเซอร์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่คุยเรื่องของข้อกฎหมาย จะไม่ค่อยไปได้ไปคุยเรื่องของอะไรมากมายเกี่ยวกับเรื่องของสนุกสนาน นะครับดังนั้น บางคนเจอหน้าผมมาแล้วนะครับไม่เรื่องเครียด นะก็ไม่ใช่ <laughs> อ่ะมาที่เรื่องของอำนาจของคณะกรรมการ กลั่นกลั่นกรอง นะครับตามมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบห้าต่อ ประเด็นที่สาม หากคณะกรรมการเสนอแนะการลงโทษตามมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบห้าวรรคสอง เสนอแนะการลงโทษในสถานความผิดวินัยไม่ร้ายแรง หรือเสนอยุติเรื่องหรือเสนอให้สอบเพิ่มเติมหรือให้ดำเนินการเพิ่มเติมเพื่อให้สำนวนนั้นครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว สมบูรณ์ยิ่งขึ้น จะผูกพันให้ผู้สั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวน ต้องปฏิบัติตามข้อเสนอแนะของคณะกรรมการ หรือไม่อย่างไร อันนี้น่าสนใจมาก ประเด็นนี้น่าสนใจ นะครับเพราะเป็นประเด็นที่ นะมันค่อนข้างแตกต่างจากปีสี่เจ็ด ปีสี่เจ็ดนี่ให้อำนาจเลยนะ แต่ปีหกห้าตัดอำนาจตัวนี้ไป นะดังนั้นประเด็นข้อวินิจฉัยข้อสอบถาม นะ ก็เลยเกิดขึ้นตามมา คณะกรรมการพิจารณาแล้วเห็นว่า เมื่อประเด็นที่หนึ่งที่สองแล้วเนี่ย นะครับว่าคณะกรรมการเสนอแนะเนี่ยมีอำนาจแค่เพียงเสนอแนะการลงโทษ นะครับไม่มีอำนาจดำเนินการอื่นนอกเหนือจาก การเสนอแนะ การลงโทษเพื่อให้ผู้บังคับบัญชาสั่งลงโทษวินัยอย่างอย่างร้ายแรงเท่านั้น จึงไม่ต้องพิจารณาในประเด็นนี้อีก อีกทั้งมาตราที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าวรรคสามกำหนดให้ผู้บังคับบัญชานั้น นะลงโทษตามข้อเสนอแนะของคณะกรรมการแล้วรายงานกตรทราบ ดังนั้น การเสนอแนะอื่นๆอื่นใดของคณะกรรมการจึงไม่มีผลผูกพันผู้สั่งแต่งตั้งกรรมการสอบสวนให้ต้องปฏิบัติตามข้อเสนอแนะของคณะกรรมการแต่อย่างใด